ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะ ตำรวจอุดรธานีจับกลุ่มหนุ่มขับเก๋งลักลอบขนไม้พะยูงโดยสารภาพว่าหาเงินไปเที่ยวสงกรานต์ เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสภ.เมืองอุดรธานีได้ทำการจับกลุ่มนายอนุวัฒน์ชัยชนะอายุ 30 ปี พร้อมของกลางรถเก๋งโตโยต้าและไม้พะยูงจำนวน 35 ท่อนอยู่ภายในรถ มูลค่ากว่า 500,000 บาท โดยการจับกลุ่มในครั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการตั้งด่านตรวจบริเวณแยกสามพร้าว ก็ได้มีรถเก๋งต้องสงสัยตรงกับสายรายงานขับมา เมื่อเห็นด่านตำรวจรถคันดังกล่าวได้กลับรถหนีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้เข้าสกัดและตรวจค้น พบไม้ท่อนพะยูงอยู่ภายในรถเป็นจำนวนหลาย จึงได้ควบคุมตัวไว้ โดยนายอนุวัฒน์รับสารภาพว่านายทุนชาวเวียดนามได้ให้ตนติดต่อหาคนขับรถส่งของให้ โดยตนอยู่ในช่วงว่างงานจึงรับจ้างขับรถได้ค่าจ้างเที่ยวละ 10,000 บาท ซึ่งทำได้เพียง1 ครั้งเพื่อหาเงินไปเลี้ยงครอบครัวและเที่ยวสงกรานต์ เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ไหมฮอดอุดรเบิง OonSon Udon เด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน